สวัสดีค่ะน้องๆมาลองดูสามรัฐนะพี่ลองทำดูนะ เฉพาะนะ ชุดรวมเขาก็มีนะ ให้อังไป21เยอไป02แล้วก็รัสเซีย91นะคะ91นะไม่ใช่41นะ จะเอา41ด้วยก็ได้ก็แล้วแต่เนาะเพราะว่าชุดเดียวกันนะคะน้องๆค่ะ ให้ไปชุดนี้เลยค่ะดูซิว่าจะปังๆไหมเมื่อคืนเราก็เข้าแค่0เนาะ โอ้น่าสงสาร เข้ารัฐเดียวเปล่าอ๋ออ๋อเบิ้ลเข้าเบิ้ล22เนาะ
Men det är ju bra, för då
เยอรมัน เนี่ย
man ju se att oj, jag har potentiellt covid-19 fast jag inte trodde det.
ระวังส่วนมาก เยอรมันนี่จะเข้าเบิ้ล นะคะน้องๆเนาะ
Även om jag är dubbelvaccinerad,
สามรัฐของเราไปอันนี้เลยค่ะนะคะน้องๆค่ะ
hålla mig hemma. Alltså jag skulle väl säga att det är svårt att bedöma hur
ทำให้พิเศษเลยลองดู จะได้เป็นกิจจลักษณะเนาะ
kraftig smittspridningen kommer att bli, men det här är väl att mota Olle i grind som jag ser det.
พี่ไม่ได้เอา ไอ้ ดาวี
Det är ju inte någon hög smittspridning generellt i landet just nu.
อะไรมาไอ้นั่นนะ เนี่ยพี่ ทำของเขา ดู
Nej, det sker ju främst då bland just vaccinerade.
เลย ว่าจะเข้าไหมจะเข้าสักรัฐไหม
Det är väl det man har sett då
ถ้าไม่เข้าก็สลบ
inför det här. Ja, och det är väl också ännu chansen för de som är ovaccinerade och kan vaccinera sig att faktiskt göra det, för att
ก็เล่นเจาะก็ได้ค่ะน้องๆค่ะ นะ ทุก ชุดนะ เมื่อคืนเข้า อะไรอ่ะเข้าเยอรมันเนาะ
då behövs ju inte lika många restriktioner som det kan tänkas bli under hösten ifall smittan sprids bredare.
เข้าเยอรมันใช่ไหม โอ้ยพี่ก็จำ ไม่ได้แล้วสมอง เนี่ยไม่ไปแล้ว ก็ได้เบิ้ลนะเนาะเพราะพี่ชอบเบิ้ลอยู่แล้วนะเยอรมันเนาะ เยอรมันเรากันเบิ้ลเนาะ เยอรมันส่วนมากจะเบิ้ลมาดีเนาะ ก็จอบดูนะน้องๆเนาะ จอบเขาเรียกว่าอะไรซุ่มๆดูเนาะ ซุ่มๆดูโอ้ยภาษาไทยอะไรจอบเนาะซุ่มๆดูเนี่ยเบิ้ลพี่ทำให้แล้วนะ สังเกตดู เอา22ไม่ให้ซะงั้นอุตส่าห์มี22 22ก็ด้วยนะคะน้องๆเนี่ยไอตัวเนี่ยที่พี่มีน่ะไปหมดเลยนะ001ถึง22 44 99เนี่ยนะกันนะตัวกัน ไม่เปลืองตังดีจะเล่นแต่เบิ้ลก็ได้ค่ะน้องๆพี่คิดว่าต้องมาละสักรัฐหนึ่งเนาะ เนี่ยถ้าเราเล่นแค่นี้ถ้ามาเนาะก็โอนะ คะน้องๆค่ะ เนี่ยเอาตามนี้ก็แล้วกันเนาะ ขอให้มาทั้ง3รัฐเลยเนาะ เนี่ยอังถ้าใครจะเจาะโอ้ยจะ อะไรนะจะรูดเลยก็ได้นะจะวิ่งจะรูดนะพี่ว่าคิดว่าต้องมาแหละ จะไม่มาเลยเหรอไอ รัฐละตัวนี่เนาะ นะ เราเอารัฐละ เนี่ยไปสองตัวนี่ตัวละบาทนี่ก็ได้กี่บาท2 บาทเลยเนาะ <laughs> ได้กี่บาท20 บาทไหม ได้เท่าไหร่ก็โอเคเนาะขอให้มันมาเนาะ เราไม่ต้องเจาะก็ได้หรือไม่เราเล่นแต่เจาะ เอาแต่ตัวเด่นเจาะก็ได้ค่ะน้องๆค่ะ ตัวเด่นของเราวันนี้มี21นะ ไป021เนาะเราก็เจาะไปเจาะมา021นี่ก็เล่นเนี่ย3รัฐเนี่ยเจาะไปเจาะมาจะไม่เข้าเลยเหรอ01 02 12อะไรอย่างเงี้ย001 122ก็ว่าไปเนาะ ประมาณนี้นะคะน้องๆค่ะเจอกันค่ะคืนนี้รวยๆปังๆไปด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะ